ครับ เราลองมาดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือของคนละครึ่งกันนะครับ ซึ่ง จะกด ทุกประมาณสองวินาทีนะครับ ว่าสิทธิ์คงเหลือเท่าไหร่ ลองดูกันครับ หนึ่งหกเจ็ดเก้าเก้า สามหกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ลงตลอดครับ หนึ่งหกเจ็ดแปดแปด เจ็ดศูนย์เก้า เพราะว่าคนทั่วประเทศนะครับ หนึ่งหกเจ็ดแปดสอง หกสี่สาม หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ศูนย์แปดสี่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่แปดสอง คือจะลงทุกหลักพันนะครับ ประมาณพันคน คิดดู สิทธิ์สิบหกล้าน ใช้เวลาแป๊บเดียวก็หมดนะครับผม หนึ่งหก เจ็ดห้าเจ็ด เก้าสี่แปด หนึ่งหกเจ็ดห้าหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม ยอดลงทะเบียน หรือยอดสิทธิ์คงเหลือลดลงเรื่อยๆเลยครับ คงไม่เกินเที่ยงสิทธิ์น่าจะหมด
ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้รับสิทธิ์กันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ